สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกะเพราหมูกรอบ จักสิกรอบบ่กรอบ มันแช่ตู้เย็นมาไว้ บ่ได้ทอดจักเทื่อ บ่ได้ทอดจักเทื่อ แล้วก็มาผัด แซ่บ แล้วคะน้าก็ของปลูกเอง เก็บ เด็ดเอาแหม เด็ดเอาก้านมันมาผัด มา มา มากินนำกัน เห็นบ่ หน้าตาน่าแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ <coughs> ผัด <coughs> ลูกจามเบิดเฮียน เขาหนีไปแล้ว คนนี้เข้าห้องแล้ว ฉุนคักฉุนแน่ ว่าสิผัดยามใดยามนั้น ว่าสิบ่ผัดให้มันฉุน ลูกข่อยจามว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คะน้าปลูกเอง หวาน บ่ได้ใส่สารเคมี ไปเด็ดมากินสองรอบแล้ว คะน้า ลูกข่อยจามบ่เซาเลย เฮ็ดจั่งใดวะเนี่ย <coughs> ส่วงไข้เลยแหม บ่ได้ไข้ดอก แต่แบบจามแบบ โอ้ย ผู้เฒ่า <coughs> เพิ่นว่าคันผัดกะเพราผู้ใดบ่จามผู้นั้นเป็นปอบ ลูกข่อยบ่เป็นปอบจักคนดอก <laughs> แม่มันก็บ่เป็นปอบ จามกันเป็นตาหน่ายเลย อะไรลูก ให้จามยัง กะเพราซื้อตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนปีที่แล้ว ซื้อเที่ยเดียวแล้วก็มาเด็ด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 ลวกน้ำร้อน ลวกน้ำร้อนแล้วก็ เอามาเอานอกน้ำเย็น แล้วก็เอาแช่ตู้แข็งฟิตไปนะเขียวคือกันกับกะเพราหอมแซ่บ แซ่บคือกันกับกะเพราอันนั้นเลย กะเพราสด ผักอีตู่โหระพา พวกมูนี่แช่แข็งใบเฮ็ดได้คือกัน เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ ลูกข่อยจามมาเศร้าเลย <laughs> ปกติก็บ่ได้ผัดดูปานนี้บ่ได้ผัดดอกกะเพราก็ได้ กินแต่อาหารอีสาน
Nada picante.
อร่อย ขอโทษนะคะ มาม่าขอโทษลูก กินบ่เบิดดอกถ้วยมันใหญ่โพด <coughs> เฮ็ดหลาย
Bye bye.
บ่เบิดบ่เบิด ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชม รับชม เว้าผิดเว้าถูกกะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ